กันก่อให้เกิดตำราและหนังสือและบุตรไออันสุดท้ายนะครับรางวัลครับอยากเรียนท่านอาจารย์ว่าณวันนี้เนี่ย เวลาเขาพิจารณารางวัลเนี่ยเขาจะดูที่ paper ระดับ interjournal เมื่อเช้าเนี่ยผมได้เอกสารโบรชัวร์มาแจกของ โทเรครับรางวัลโทเร ใครได้นี่ได้ 400,000 บาท 400,000 บาทนะครับ แล้วรางวัลโทเรเนี่ยจะดูที่ paper ใน Interjournal ก็อยากผลักดันท่านอาจารย์ว่าไอ้รางวัลต่างๆเนี่ยมันเป็นผลพวงที่ตามมา อย่างแรกเลยจำเป็นจะต้องมี papers ใน Interjournal ที่ชัดเจนก่อน แล้วสิ่งอื่นๆมันจะตามมาครับ ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยมาจากทุกขลาภมาจากลาภซึ่งเกิด จากความทุกข์ในช่วง 9 ปี แรงกดดันเยอะทีเดียวนะครับ เดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตครับให้อาจารย์ ครับครับเดี๋ยวครับ
โอเคครับก็ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีท่านอาจารย์ปราโมทนะครับแล้วก็ รองคณบดีทั้งสองนะครับอาจารย์สิริพรอาจารย์ศรีรุ้งนะฮะแล้วก็สวัสดีอาจารย์ทุกๆท่านนะครับก็วันนี้นะครับก็ ท่าน รองคณบดีนะครับก็ให้โจทย์ผมนะฮะคืออยากให้พูดนะครับเกี่ยวกับประสบการณ์นะฮะการสร้างทีมวิจัยจากบุคลากรหลายสถาบันนะครับซึ่งจริงๆตรงนี้เนี่ยนะครับท่านอาจารย์ปราโมทก็ได้พูดนะฮะไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ขอพูดในส่วนประสบการณ์เล็กๆของผมนะฮะเพราะว่า ถ้าพูดกันตามตรงนะครับผมก็เชื่อว่าประสบการณ์ของผมเนี่ยยังน้อยมากนะครับเมื่อเทียบกับท่านอาจารย์ปราโมทนะฮะซึ่งอย่างอาจารย์ปราโมทเนี่ย ถ้าผมพูดความในใจนะครับก็คือท่านเป็นไอดอลของผมนะฮะท่านเป็นตัวอย่างของอาจารย์ที่ดีนะครับทั้งในทุกๆเรื่องนะฮะทั้งในเรื่องของผลงานแล้วก็ในเรื่องการดำรงชีวิตนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยผมว่าพวกเราก็น่าจะมองเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะครับ โอ้ <laughs> เดี๋ยวอาจารย์ทานน้ำเยอะๆครับ <laughs> ช่วยได้นิดหน่อยครับ <laughs> ก็วันนี้นะครับหัวข้อที่เราจะนำเสนอนะครับก็คงแบ่งเป็น3หัวข้อนะฮะหลักๆตรงนี้เนี่ยนะครับก็คงเป็นในส่วนของประโยชน์ของการทำวิจัยเป็นทีมนะฮะผมคงเล่าให้เราฟังสั้นๆนะครับแล้วก็ในส่วนของประสบการณ์ของผมที่เกี่ยวข้องนะฮะว่าเป็นยังไงนะฮะแล้วก็ในส่วนของข้อเสนอแนะนิดๆหน่อยๆแค่นั้นเองนะครับรูปนี้ก็คงเป็นรูปที่ เห็นแล้วก็คงเห็นภาพนะครับว่าการทำงานเป็นทีมเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะฮะอย่างเนี้ยก็เป็นพวกสัตว์เยอะแยะหมดเลยนะครับมานั่งช่วยๆกันสร้างบ้านนะฮะต่างคนต่างมีหน้าที่นะครับแล้วก็ช่วยกันจนประสบความสำเร็จนะครับงั้นเรามาดูในส่วนอันแรกนะฮะ หัวข้อแรกนะครับก็คือในส่วนของประโยชน์ของการทำวิจัยเป็นทีมเนี่ยนะฮะผมก็เอาหนังสือมาเลยนะครับก็มี reference ชัดเจนนะฮะว่าไอ้ทีมทั้งหลายของเราเนี่ยนะฮะการทำงานเป็นทีมเนี่ยมันมีประโยชน์ยังไง นะครับซึ่งถ้าดูนะฮะมันก็จริงทั้งนั้นเลยนะครับอย่างเช่นเขาบอกว่าทีมเนี่ยช่วยให้คุณเก่งกว่าที่คุณเป็น นะครับทีมช่วยเพิ่มคุณค่าของคุณในสายตาคนอื่น นะฮะทีมช่วยให้คุณได้ทำในสิ่งที่คุณเชี่ยวชาญได้อย่างเต็มที่ นะครับแล้วก็ทีมช่วยให้คุณมีโอกาสช่วยเหลือคนอื่นได้ทำงานของเขาอย่างดีเยี่ยม นะครับซึ่งตรงนี้นะฮะใช่แน่นอนนะครับคือเราคงไม่มีปัญญามานั่งทำทุกๆเรื่องนะครับด้วยตัวคนเดียวนะฮะเพราะฉะนั้นการที่เราอยู่ด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งในแง่ของระดับคณะระดับภาควิชาหรือว่าในทีมงานวิจัยที่อาจจะเป็นสังคมที่เล็กลงมาอีกนิดนึงนะฮะมันก็คงทำให้เราทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะฮะไม่ต้องมานั่งทำทุกเรื่องนะครับ แล้วก็ประโยชน์ที่อื่นๆที่เขาบอกอีกนะครับก็คือทีมเนี่ยก็ช่วยให้คุณมีเวลาให้ตัวเองมากขึ้นนะฮะทีมก็ช่วยให้คุณ รู้จักความสนุกของการทำงานร่วมกันนะฮะอยู่ด้วยกันนะครับแล้วก็ทีมก็ช่วยเติมความปรารถนาในใจให้เต็ม นะฮะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยนะครับก็ คงเป็นส่วนที่บอกว่าทีมเนี่ยช่วยให้ทุกคนเป็นผู้ชนะ นะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยนะครับถ้าใครสนใจก็ ไปซื้ออ่านได้นะครับไม่เกี่ยวกับผมนะ <laughs> นะฮะไม่ได้มี รายได้ไม่ได้เข้ากระเป๋าผมแม้แต่นิดเดียวนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ลองดูแล้วกันนะครับหนังสือเล่มนี้ก็ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์เยอะนะครับ คราวนี้นะครับก็คงเป็นในส่วนของประสบการณ์ที่ผมอยากให้เล่าให้ฟังนะครับว่าในส่วนตัวผมแหละนะฮะ ผมผ่านอะไรมาแล้วบ้าง นะครับซึ่ง รูปนี้นะครับก็คงเป็นรูปศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านคาตาไลซิสนะครับซึ่งก็เป็นปีที่เขียนไว้นะฮะปี 2539 นะครับก็เป็นปีที่ผมจบนะฮะแล้วก็กลับมาทำงานนะครับซึ่งมาปุ๊บนะฮะผมก็มาอยู่ในทีมอยู่ในศูนย์เชี่ยวชาญนั้นเนี่ยนะครับซึ่งก็จะมีอาจารย์ปิยสารเป็นหัวหน้า นะครับแล้วก็มีสมาชิกนะฮะก็จะมีอาจารย์สุพจน์นะครับแล้วก็มีอาจารย์ธราธรนะฮะแล้วก็มีผมนะครับรวมทั้งหมดก็มี4คน นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าพูดตรงๆก็คือตอนเข้ามาเนี่ยนะครับผมก็เข้ามาอยู่ในทีมเรียบร้อยแล้วนะครับคือประสบการณ์ที่แบบว่าเฮ้ยเข้ามาแล้วก็ฉายเดี่ยวทำงานคนเดียวอะไรพวกนี้นะฮะก็ไม่ได้เจอนะครับมาปุ๊บก็ทำงานเป็นระบบนะฮะอยู่ในทีมเรียบร้อยนะครับแล้วก็ค่อยๆเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับพัฒนาตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆนะครับซึ่งปัจจุบันตรงนี้เนี่ย นะครับไอ้ตรงศูนย์เชี่ยวชาญของเราเนี่ยนะฮะก็มีอาจารย์เพิ่มขึ้นนะครับพอจำนวนปีมากขึ้นนะครับก็มีอาจารย์เข้ามานะครับก็จะมีอาจารย์เพิ่มเติมก็จะมีอาจารย์สุภกนกนะครับทางขวานะฮะมุมขวาบนนะครับแล้วก็ลงมาก็เป็นอาจารย์จุงใจนะครับ แล้วก็อาจารย์อัควัฒน์นะครับที่ผมตีกรอบสีแดงเข้มๆไว้ตรงนี้นะครับก็คือตอนนี้แกเป็นหัวหน้า CE นะครับก็ถือเป็นผู้ยิ่งใหญ่นะฮะคืออาจารย์ปิยสารตอนนี้ในฐานะจริงๆก็คือเป็นแค่ที่ปรึกษานะครับ ก็อาจารย์อัควัฒน์นี่ถือเป็นเจ้านายของผมนะฮะแล้วก็ตัวผมนะครับแล้วก็มีอาจารย์บรรเจิดเข้ามานะครับซึ่งทีมที่เราอยู่ด้วยกัน8คนตรงนี้เนี่ยนะครับก็ การทำงานที่ดีมากนะครับก็ช่วยเหลือกันมากพอสมควรนะครับก็ทำให้ มีโอกาสได้ ทำวิจัยนะครับได้ทุนวิจัยมากมายนะฮะซึ่งถ้ามานั่งนับจำนวนเงินนะครับอย่างอาจารย์ปิยสารเนี่ย ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะแกก็หาเงินเข้าคณะได้หลักร้อยล้านนะครับอาจจะเรียกว่าหลายร้อยล้านเลยก็ได้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คงเป็นสิ่งที่การันตีนะครับว่าการทำงานเป็นทีมเนี่ยนะฮะมันช่วยเราได้จริงๆนะครับเพราะว่าการที่เราทำเยอะๆนะครับเป็นหลายๆคนตรงนี้เนี่ย Impact นะฮะมันจะ มีได้เยอะนะครับแล้วก็คงมีความน่าเชื่อถือมากขึ้นนะครับอย่างที่ประโยชน์เขียนไปเรียบร้อยแล้วนะครับว่าทำให้เราดูดีนะครับเพราะว่าทีมเนี่ยนะฮะมันมีหลายคนนะครับแล้วก็เหมือนกับช่วยๆกันทำงานที่น่าจะเป็นงานใหญ่ได้ นะครับซึ่งแน่นอนนะฮะพวกนี้มันคงต้องเป็นเรื่องที่เราต้องไปนั่งเก็บ ประสบการณ์นะครับแล้วก็มี track record ที่ดีพอสมควรนะครับมันถึงจะมีวันนี้ได้นะฮะ คราวนี้นะครับก็ มาถึงในส่วนของโอกาสที่ผมได้ มามีทีมของตัวเองนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นทีมเมธีวิจัยอาวุโสนะครับซึ่งผมเริ่ม ได้ ทุนนี้นะครับก็คือในปี 2551 นะครับตอนนี้นะครับผมก็ได้ ยังได้อยู่นะครับคือเป็นรุ่นที่2นะฮะอันนี้เป็นรุ่นแรกนะครับซึ่งสมาชิกที่อยู่ด้วยกันตอนนี้นะครับก็คือมีอาจารย์ทั้งหมด5คนนะครับถ้ารวมผมด้วยก็เป็น6นะครับโดยก็มีอาจารย์ที่มาจากจุฬาเนี่ยนะครับก็มีอาจารย์อมรชัยนะครับอยู่ข้างบนทางซ้ายนะครับอาจารย์อภินันท์ที่นั่งอยู่ตรงนี้นะครับใส่เสื้อสีขาวนะฮะแล้วก็มีอาจารย์ เสื้อสีขาวตัวเล็กๆนะฮะตัวเล็กๆนะครับแล้วก็มีอาจารย์วรพลนะครับอาจารย์วรพลนี่อยู่ที่มหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับตรงนี้เป็นอาจารย์วิสิตศรีนะครับคือตอนเริ่มที่อาจารย์เขาเข้ามาอยู่เนี่ยอาจารย์เขาอยู่ ราชภัฏสมเด็จเจ้าพระยานะครับแล้วก็อยู่ได้ปีเดียวนะฮะแกก็ย้ายไปอยู่บางมด นะครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับก็คืออาจารย์นวดล นะครับ นี่คือสมัยแรกนะครับแล้ว รูปนี้นะครับก็เป็นสมัยที่2นะครับซึ่งก็เริ่มเมื่อปีที่แล้วนะฮะก็เชิญอาจารย์เพิ่มเติมขึ้นมานะครับอีก 3 คนนะครับก็คือรวมทั้งหมดรวมผมด้วยก็เป็นทั้งหมด10 คน นะฮะซึ่งก็จะมีอาจารย์ที่จากจุฬานะครับรวมทั้งหมดนะฮะก็4 คนนะครับรวมผมเป็น5นะครับแล้วก็จะมีมาจากบางมดอีก2นะครับแล้วก็ศิลปากรอีก2นะฮะแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นราชมงคลกรุงเทพนะครับอีกท่านหนึ่ง นะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็ ทำผลงานมาได้ปีกว่าๆแล้ว นะครับซึ่งก็แน่นอนนะฮะก็คงมีการเรียนรู้อะไรกันอยู่บ้าง นะครับ คราวนี้นะฮะถ้าจะมาดูนะครับว่าผม ตั้งทีมขึ้นมาได้ยังไงนะครับมันก็คงมีประวัติพอสมควรนะฮะซึ่งประวัติตรงนี้เนี่ยนะครับก็คงเป็นประวัติที่มาจากการที่ผมทำหน้าที่เป็น mentor นะฮะเราคงทราบนะครับว่าทุนสกวเนี่ยเขาจะมีทุน postdoc นะฮะซึ่งทุน postdoc เนี่ยก็คือเขาต้องมี mentor ที่คอยดูแลน้องๆนะครับซึ่ง mentor นะฮะผมก็เป็นมีประสบการณ์การเป็น mentor นะครับก็ mentee คนแรกของผมเนี่ยก็คืออาจารย์นวดลนะครับซึ่งตอนนั้นก็อาจารย์ท่านก็รับทุน postdoc อยู่2ปีนะครับก็คือตั้งแต่ปี 47 ถึง 49 นะฮะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยท่านก็ได้ทุนของสกวต่อมาเรื่อยๆ นะครับ ตอนนี้ที่เราเห็นอยู่นะฮะ ก็หน้าตายังเด็กๆอยู่นะครับแต่ก็คิดว่าไม่แน่ปีหน้านะครับก็อาจจะเป็นศาสตราจารย์แล้ว นะครับซึ่งตอนนี้อายุแกประมาณ34ปีแค่นั้นเองนะฮะแกยื่นขอตำแหน่งศาสตราจารย์เมื่อปีก่อนหน้านั้นนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็แนวโน้มนะครับก็น่าจะเป็นศาสตราจารย์ที่เด็กมากๆนะครับ33นะฮะก็น่าชื่นใจ นะครับอาจารย์นวดลคนนี้นะครับก็เป็นคนที่ ถือว่าช่วยในทีมได้มากพอสมควรนะฮะแล้วแกก็แข็งแกร่งนะครับแกก็ปัจจุบันตอนนี้เนี่ยก็เป็น mentor นะฮะแล้วก็เป็นมี mentee อยู่ 3-4 คนแล้ว นะครับซึ่งในไม่ช้าผมก็เชื่อว่าเดี๋ยวแกก็คงมีเซตทีมแล้วก็คงได้ทุนเมธีวิจัยอาวุโสแน่ๆนะครับอาจจะปี 2 ปีนี่แหละ นะฮะ แล้วแกก็เป็นบุคคลตัวอย่างนะครับ ในสายตาผมเนี่ยนะครับแกก็รับทุนกวาดทุนมาเอ๊ะโทษทีฮะกวาดรางวัลมาเกือบทุกรางวัลเลยนะครับของสกวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพวก TRF Scopus อะไรพวกนี้นะครับทุนพวกรางวัลผลงานวิจัยดีเด่นอะไรพวกนี้รุ่นกลางรุ่น ก็กวาดมาทุกรางวัลนะครับนักวิจัยนักวิทยาศาสตร์รุ่นใหม่อะไรพวกนี้แกก็รับมาเรียบร้อย นะครับอีกท่านหนึ่งนะครับก็เป็นอาจารย์ที่ภาคผมเองนะฮะชื่ออาจารย์อมรชัยนะครับพวกเราคงเคยเห็นหน้านะครับอาจารย์อมรชัยนี่ก็เป็นอาจารย์ที่ถือว่าไฟแรงทีเดียว นะครับคือแกก็ช่วงหลังๆมาเยอะมาก นะฮะแล้วแกก็เป็นอีกบุคคลหนึ่งนะครับที่ได้รับรางวัลนักวิทยาศาสตร์รุ่นใหม่ นะฮะก็ได้มาประมาณ 2-3 ปีแล้ว นะครับแล้วก็ ปีนี้เดี๋ยวคงมีรางวัลดีๆมาให้กับคณะอีกนะฮะแต่ผมขออนุญาตไม่บอกนะครับ ก็อีกท่านหนึ่งนะครับก็เป็นอาจารย์วรพลนะฮะซึ่งอาจารย์วรพลเนี่ย ถามว่าผมไปรู้จักแกมาได้ยังไงนะครับก็คงไม่ได้มีอะไรยากมากนะฮะก็คือแกเป็นเด็กป.เอกของผมนะครับป.โทของผมนะฮะซึ่งพอจบปุ๊บนะครับแกก็ไปเป็นอาจารย์ที่ศิลปากรนะฮะก็อยู่ด้วยกันมานานมากนะครับแกก็เป็น เรียกว่าเป็นอาจารย์รุ่นใหม่นะครับที่ถือว่า มีความตั้งใจมากนะฮะคือตอนแกไปอยู่ศิลปากรเนี่ยนะฮะแลบไม่มีอะไรเลย นะครับทุกอย่าง zero นะฮะเงินวิจัยทั้งหลายไม่มีอะไรเลย นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยสิ่งที่แกสร้างขึ้นมาเนี่ยก็ขึ้นมาเยอะแยะเลยนะฮะอย่างล่าสุดสกวมีจัดอะไรนะมหกรรมสกวนะฮะซึ่งเขาก็จะมีคล้ายๆว่าขอให้ คนที่ได้เมธีวิจัยอาวุโสเนี่ยเอาผลงานไปแสดงนะครับซึ่ง ผลงานที่ผมเอาไปแสดงเนี่ย ก็คือ reactor ที่เอามาจากศิลปากรนั่นเอง นะฮะของจุฬามีไม่ดีเท่านี้นะครับก็กลายเป็นไปขอยืมเขานะฮะแล้วก็ไปวางโชว์นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยสิ่งที่เราเห็นก็คือว่า ก็ อาจารย์เขาก็แข็งแกร่งขึ้นมามากมาย นะครับอีกท่านหนึ่งนะครับก็เป็นอาจารย์วิสิตศรีนะฮะประสบการณ์ที่ผม ได้รู้จักกับอาจารย์วิสิตศรีเนี่ย ก็ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลยนะครับไม่เคยมีอะไรมาก่อนนะฮะ จู่ๆแกก็โทรศัพท์มาหาผมนะครับแกก็บอกว่า อยากจะมาพบผมนะครับอยากให้ผมเป็น mentor นะฮะซึ่งผมก็โอเคก็ไม่มีปัญหานะครับแล้วก็เข้ามาเจอกันก็คุยกัน นะครับก็ทำหน้าที่เป็น mentor ให้แกตั้งแต่ปี52นะครับถึงปัจจุบันนะฮะแล้วก็ ไหนๆก็ไหนๆนะครับก็เลยชวนเข้ามาอยู่ในทีมเมโสด้วยนะครับ แล้วก็อาจารย์สุวิมลนะครับอาจารย์สุวิมลเนี่ยก็ผมเพิ่งรู้จักอาจารย์ท่านได้ประมาณ2ปีนะฮะซึ่งก็เป็นอาจารย์ใหม่ที่ศิลปากรนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยเหมือนกับ connection นะฮะพอมาเจออาจารย์วรพลนะครับแกก็แนะนำมานะครับผมก็เลย คุยเลยนะครับ แล้วก็ชวนเข้ามาในทีมนะฮะแล้วผมก็ทำหน้าที่เป็น mentor ด้วย นะครับ อีกท่านหนึ่งนะครับ อาจารย์สุภวัฒน์นะฮะตรงนี้จริงๆท่านเป็นนักวิจัยนะครับที่สถาบันวิจัยพลังงานของจุฬาเรานี่เอง นะฮะคนนี้ก็เป็นลูกศิษย์ป.เอกของผม นะครับ ก็ ที่เมื่อกี้ผมพูดมานะครับ ก็คือพวกคณาจารย์นะครับที่ผมเป็น mentor นะฮะแล้วก็เชิญเข้ามาในทีมนะครับ ส่วน ต่อไปตรงนี้นะฮะผมไม่ได้เป็น mentor นะครับ แต่ก็ได้มีโอกาสทำวิจัยร่วมกันนะครับ แล้วก็ชวนเข้ามาในทีมนะฮะรูปทางซ้ายมือนะครับ ก็คืออาจารย์สมพงศ์นะฮะอาจารย์สมพงศ์นี่ก็ จริงๆรู้จักกันนะครับ เพราะว่าแกเรียนที่ Imperial เหมือนกันนะฮะคือถ้าดูหน้านี่เราคงคิดไม่ออกนะครับ ว่าแกเป็นรุ่นพี่ผม นะฮะ <laughs> ฟังแล้วไม่ค่อยมีใครเชื่อ นะฮะ คือแกเป็นรุ่นพี่ผมปีหนึ่งนะครับ ผมก็ ไม่เป็นไรนะครับ <laughs> จริงๆไม่อยากเอารูปแกขึ้นนะฮะ รับไม่ค่อยได้นะฮะ ก็โอเคนะครับคืออาจารย์สมพงษ์เนี่ยก็ ผมก็เชิญอาจารย์ท่านเข้ามาช่วยนะครับ เพราะว่าผมมีงานโปรเจกต์อันหนึ่งนะครับที่เกี่ยวข้องกับพวก microreactor อะไรพวกนี้นะฮะแล้วก็อยากให้ท่านมาช่วยทำเกี่ยวกับพวก CFD นะครับก็เลยเชิญท่านมาเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาร่วม แล้วก็ไหนๆก็เลยชวนท่านเข้ามาทำในทีมเมธีวิจัยอาวุโสด้วยนะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยก็อาจารย์ท่านก็ช่วยผมอีกโปรเจกต์หนึ่งแล้วนะครับก็คือเกี่ยวข้องกับพวกการออกแบบนะฮะไอ้พวก Hydrogen Production อะไรพวกนี้นะฮะ Production Unit นะครับซึ่งก็คงใช้พวก CFD เข้ามาช่วย นะฮะ อาจารย์อีกท่านหนึ่งนะครับ อาจารย์กนกวรรณนะฮะอาจารย์ท่านนี้เนี่ยจริงๆก็เป็นนักศึกษาเป็นนิสิตปริญญาเอกนะครับที่เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ปียสารนะฮะแกทำพวกไบโอดีเซล นะครับพอจบปุ๊บผมก็เลยชวนแกมาอยู่ในทีมด้วยนะฮะเพราะว่าผมมีโปรเจกต์หนึ่งที่เกี่ยวข้องกับการผลิต reactor นะครับเกี่ยวกับการผลิตไบโอดีเซลตรงนี้นะฮะก็เลยชวนอาจารย์ท่านเข้ามานะครับ ก็ success ดีนะฮะ แล้ว รูปนี้นะครับก็คงเป็นงานวิจัยนะครับที่ผมได้มีโอกาสทำร่วมกับอาจารย์ท่านอื่นนะฮะก็คืออาจารย์ธวัชชัยนะครับ อาจารย์ท่านก็เป็น co-sup ให้เด็กผมคนหนึ่งนะฮะเราก็ตี paper กันได้1 paper แล้ว นะครับ แล้วอาจารย์ ท่านทางขวานะครับ ก็คืออาจารย์อภินันท์ที่อยู่ตรงนี้เนี่ยแหละนะฮะก็คือ อาจารย์ท่านก็เป็นอาจารย์ตัวอย่างคนหนึ่งนะครับ ที่เดี๋ยวในไม่ช้าก็คงมีข่าวดีมาบ้างอีกเช่นเดียวกัน นะฮะก็หวังว่านะฮะ ก็อาจารย์อภินันท์นี่ก็เป็นคนหนึ่งที่ผมก็ชื่นชมนะฮะเพราะว่าแก คอย คืออยู่ในทีมเนี่ยนะครับแกคอยช่วยเหลืออะไรหลายๆเรื่องนะครับผลักดันหลายๆเรื่องนะครับหลายๆเรื่องก็ ผมขี้เกียจทำนะฮะแต่แกก็ <laughs> ผลักดันให้ทำก็เป็นเรื่องที่ดีนะฮะ อย่างเช่นล่าสุดเนี่ยแก ไปหักคอผมให้สอนวิชาใหม่วิชาหนึ่งเกี่ยวกับพวก Scale Up นะฮะ Reactor Scale Up นะครับซึ่งผมเอาเข้าจริงขี้เกียจแล้วนะฮะแต่แกก็โอเคไม่เป็นไรนะฮะอาจารย์สอนแล้วกันจบ <laughs> ผมก็เลยก็คงต้องสอนไป นะครับ ก็ ประสบการณ์นะครับก็คง ร่วมงานกับอาจารย์อีกหลายๆท่านนะครับกับนักวิจัยอีกหลายๆท่านนะฮะซึ่งตรงนี้นะครับทางซ้ายมือที่พวกเราเห็นเนี่ยก็จะเป็น ดร.สุมิตรานะครับก็อยู่ที่ MTech นะฮะก็คือผมก็ร่วมงานกับแกตั้งแต่ปี 43 นะครับปัจจุบัน ก็เจอกันบ่อยๆนะฮะก็ยังทำโปรเจกต์ด้วยกันอยู่เรื่อยๆ นะครับซึ่งการที่ co-project กับแกเนี่ยก็ทำให้ผมได้เจออาจารย์ทีมนักวิจัยเยอะแยะไปหมดเลยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นโอกาสที่แบบได้ต่อยอดได้เจอคนเรื่อยๆนะฮะ อาจารย์ทางขวาอีกท่านหนึ่งนะครับตรงนี้ก็เป็นอาจารย์ปริชัดนะฮะก็ มีโปรเจกต์ทำร่วมกันอยู่นะครับซึ่งอาจารย์ท่านนี้ก็ ถือเป็นยอดมนุษย์คนหนึ่งเหมือนกันนะฮะก็ได้ทุนอานันต์นะครับเหมือนกับอาจารย์อัควัฒน์นะฮะท่านก็ทำเกี่ยวกับพวก electrochem นะครับตอนนี้ก็มีเด็กป.เอกนะฮะที่ช่วยๆกันดูอยู่นะครับท่านหนึ่ง นะฮะ แล้ว